ไอ้พวกพุทธเล่นที่มีปัญหาเนี่ยที่มึงกล้ามาเล่นกับเด็กเพราะมองว่าเด็กทำอะไรมึงไม่ได้ไงแต่กับไอ้พวกนั้นพระก่อม็อบพระข่มขืนพระติดยาพระบ้าบอคอแตกเนี่ยพระปิดถนนเนี่ยพวกมึงรู้ว่าถ้ามึงไปเอาเรื่องเขามึงโดนกระทืบไงเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะเก่งกับคนที่มันมองว่าอ่อนแอกว่ามันไงนี่อย่างผมอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยผมขายหมูไง ชื่อบุงนะครับเป็นพ่อค้าขายหมูครับผมส่งของลูกค้าช้าขึ้นมากๆครับเพราะว่าวันๆผมต้องรับแต่โทรศัพท์ซึ่งมันมีแต่คนโทรมาขอซื้อรูปผมมีแต่นักข่าวโทรมาขอสัมภาษณ์ผม จุดประสงค์ดั้งเดิมของภาพนี้เลยนะเด็กมันวาดส่งงานอาจารย์แค่นั้นเองแล้วรายได้จากการขายภาพในงานนี้งานเติร์ดเติร์ที่เทอร์มินอลเนี่ยมันก็บริจาคให้องค์กรการกุศลที่อยู่ในจังหวัดโคราชนั่นแหละจุดประสงค์มันคือเพื่อการกุศลอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีแต่ผู้ใหญ่บ้าๆบอๆเนี่ยไปบอกว่าแม่งแบบล้มพุทธล่าสุดเป็นกระบวนการล้มพุทธล่าสุดบอกผมเป็นหนึ่งในกระบวนการล้มพุทธปั่นราคาภาพไอ้ที่กูอยู่เฉยๆเขามาถามกูว่าเอาไหมซื้อแต่วันที่ยังไม่ดังไม่ได้มีดังอะไรเลย ก็ซื้อเลย สี่พันห้าร้อย จบ รูปของผมนะครับปิดยอดประมูลอยู่ที่ หกแสน บาทรูปล่าสุดตอนนี้ล่าสุดที่เช็คตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น รายได้จากการประมูลภาพทั้งสองภาพเนี่ยเดี๋ยวเราปิดยอดกันอีกทีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะแบ่งเป็นทุนการศึกษาให้น้องครับให้น้องได้กลับไปใช้ชีวิตต่อถือว่าเป็นค่าปลอบขวัญน้องที่โดนอะไรบ้าๆบอๆแบบนั้นมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วมันเป็นวันเกิดน้องด้วยนะโคตรซวยเลยแล้ววันเกิดมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ส่วนที่เหลือนะครับในส่วนของผมเองรายได้จากภาพที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะไปบริจาคให้โรงพยาบาลด่านขุนทดที่โคราชครับผมเหตุผลทำไมผมถึงเลือกโรงพยาบาลนี้น่ะเหรอผมทราบมาว่ามหาลัยต้นสังกัดของน้องสถาบันศึกษาที่น้องเรียนอยู่เนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างรูปปั้นหลวงพ่อคูณครับผมอยากจะรู้นะว่าผมเอาภาพที่มาออกจากสถาบันการศึกษาเนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยผมเอาเงินที่ขายภาพกลับไปบริจาคให้สิ่งที่สถาบันการศึกษาแห่งนี้กำลังสร้างอยู่เนี่ยคุณยังจะกล้าทำอะไรแบบนี้กับเด็กคนนี้อีกไหมส่วนเรื่องไอเดียของน้องว่าทำไมถึงว่าวันนี้น้องมองว่าศาสนากับอุลตร้าแมนเนี่ยคือฮีโร่น้องบอกว่าศาสนาเนี่ยเยียวยาทางใจอุลตร้าแมนเยียวยาทางกายมันน่าจะ match กันได้แล้วสองอย่างนี้น้องมองว่าเป็นฮีโร่เหมือนกันก็เลยเอาสองอย่างนี้มารวมกันแค่นั้นเองภาพนี้ผมก็เลยเอาเปลี่ยนมันเป็นเงินไปซื้ออุปกรณ์รักษา เด็กที่มันป่วยที่โรงพยาบาลด่านขุนทดก็รักษาทางกายไปแค่นั้นเองตรงความตั้งใจของน้องละ ผมมองภาพนี้ในแง่ที่ว่าภาพนี้เป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดของเด็กรุ่นหลังละรุ่นอายุเจนยี่สิบกล้าวาดภาพแบบนี้ออกมาแล้วกระแสสังคมกลับมองว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คือจุดเปลี่ยนทางวัฒนธรรมแล้วนะความคิดมันเริ่มจุดติดละว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยความคิดเขามันไปไกลกว่านั้นแล้วแล้วคุณห้ามเด็กพวกนี้ไม่ได้นะเว้ยนี่ยิ่งทำแบบนี้คุณไปทำแบบนี้ออกสื่อประณามเด็กคนนี้แบบนี้ความคิดเด็กแม่งยิ่งไปกันใหญ่ละผมเชื่อว่าเด็กรุ่นหลังจากเด็กคนนี้ถัดลงไปอีกเนี่ยจะกล้าแสดงออกมากขึ้นโดยเอาบรรทัดฐานของเด็กคนนี้เป็นตัวตั้งละเพราะฉะนั้นเราอย่าให้เด็กคนนี้ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกคนพวกนั้นไล่ล่าไงพวกผมทุกคนพร้อมเป็น backup ให้น้องครับผม ไม่เคยมีใครเห็นพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำทุกคนจินตนาการขึ้นมาเองพระพุทธเจ้าทิ้งไว้เพียงคำสอนของพุทธและใจความของพุทธมันไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยมันมีแค่อย่างเดียวเลยคือคำว่าปล่อยวางผ่านมา สองพัน กว่าปีไอสัตว์อิฐหินปูนทรายพุทธเจ้าปางประหลาดประหลาดออกมาเต็มไปหมดเลยพวกมึงประดิษฐ์กันขึ้นมาเองป่ะต้องไปยึดติดกับอิฐหินปูนทรายแม่งต้องมายึดติดกับนู่นนี่นั่นหาเหวขี้อะไรเต็มไปหมดโอเคในเมื่อพวกมึงประดิษฐ์กันขึ้นมาเองเนี่ยแล้วการเปลี่ยนไปของปรางพระพุทธรูปในแต่ยุคสมัยเนี่ยมึงก็เชื่อมาต่อเออนั่นคือสิ่งที่ถูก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 แต่ถ้ารุ่นหลังเขากำหนดปางพระขึ้นมาเองล่ะเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่พวกมึงทำกันมาตลอดเป็นหลายร้อยหลายพันปีอ่ะเป็นปางอุลตร้าแมนอ่ะ เด็กมันผิดปะในเมื่อเด็กมันก็มองศาสนาในมุมเดียวกับมึงนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเด็กรุ่นหลังเขาจะยอมรับกับรูปลักษณ์อะไรบางอย่างอ่ะเอามาแทนพระพุทธองค์อ่ะ เฮ้ยคุณต้องยอมรับในความคิดของเขาสิ มันคือสิทธิ์ของเขาอ่ะ สิ่งที่เราเจอตอนนี้เราไม่ได้เจอกับคนที่คุยด้วยปัญญาเรามีปัญหากับคนที่มีความเชื่อว่ากูคิดไปเองความคิดของกูเป็นใหญ่คนที่เอาความคิดของตัวเองแม่งเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์รวมจักรวาลเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นผมมองในมุมของผมคือมึงกำลังดูถูกสติปัญญาของคนคนอื่นไงว่าคนอื่นไม่มีสิทธิ์คิดแตกต่างออกจากมึงไอสัตว์มึงดูถูกความคิดอื่นไม่ได้ทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกับมึงทะลุหีแม่ออกมาเหมือนมึงนั่นแหละเพราะฉะนั้นมึงจะไปบอกคนนู้นคนนี้โง่มึงนู่นเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่คนกำหนดกฎเกณฑ์ครับผมคนที่กำหนดกฎเกณฑ์คือคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปในรุ่นหลังๆไงมึงเอาจริตของตัวเองมาขีดไว้ว่าพวกมึงต้องเดินตามที่กูเขียนนะไอสัตว์มันผิด